สวัสดีครับเพื่อนๆนะ คลิปที่ก่อนนั้นก็นะ เอาเสือ นะเขาบอกว่าเสือ ถ้าเป็นของหลวงพ่อปานนะ ถ้าดูแล้วเป็นของดี ทันยุคหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนี่โอ้โหแม่ง ยิ่งกว่าถูกหวยนะ เสือตัวใหญ่ๆเขี้ยวใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะครับโอ้โห ผมฟังแล้วผมก็ยังขนลุกเลยผมไปเจอ นะนี่ผมเช่ามาเสือตัวนั้นนะผมเช่ามา นานแล้วล่ะนานแล้วล่ะแล้วก็เป็นล็อตเดียวกันกับบ้านเดียวกันนะนะมีลิงด้วย คือเช่ามา เหมามาว่างั้นเถอะ นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราที่บอกเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนรู้รู้เรื่องทุกเรื่องอ่ะรู้บางเรื่องรู้บางอย่างแต่ที่ดูง่ายสุดก็พวกเหรียญพวกพระผงพวกพระอะไรที่มันมีชื่ออยู่แล้วอ่ะ นะ ส่วน เครื่องรางแล้วก็พวกพระกรุต่างๆที่ผมเคยนำมาลงเนี่ยผมก็มาเรียนรู้ทีหลังมาศึกษามาหาข้อมูลนะเก็บมาไว้หลายปีแล้วก็ค่อยมานั่งดูแล้วก็มานั่งศึกษา นะมานั่งหาข้อมูล เพิ่มเติมเอา วันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนเนี่ย วันนี้มีเป็นดูเหมือนไม้แกะนะแต่เหมือนลิง จะว่าลิงหรือจะว่าหนุมาน ผมว่าน่าจะเป็นลิงแกะ นะตัวตัวน้อยๆอ่ะตัวน้อยน่ารักดี ตัวน้อยน่ารักดี นะถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้ามาดูแล้ว มีข้อมูลอะไรก็นะ มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะชี้แนะผมก็คอมเมนต์เข้ามานะเพื่อนๆเพราะอะไรผมก็จะได้รู้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่ผมมีอยู่นี่มันคือตัวอะไรมันเป็นสำนักไหนเป็นเกจิท่านใดปลุกเสก นี่คือสิ่งที่อยากรู้เพราะอะไรเพราะผมบอกแล้วไงว่าบางอย่างเนี่ยเรารู้ได้ในเฉพาะที่มันปรากฏให้เราเห็นและได้อ่านได้รู้ไง ถ้าเราเห็นในกล่องหรือว่าเราเห็นใน โบชัววิธีการปลูกสร้างอะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะ หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ วิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ เอาละวันนี้เราก็มาดูกัน วันนี้มาดูลิงเพื่อนลิงนะก่อนที่จะดูก็ผมจะเล่าประวัติถ้าลิงตัวเนี้ย ลิงแกะตัวเนี้ยมันเป็นไม้นะไม้เก่าโบราณมาก ถ้าเป็นตระกูลลิงเนี่ย นะตระกูลลิงนะอันนี้เอาตระกูลลิงก่อนที่ดังๆก็คืออะไร ก็มีหลวงพ่อสุนนะหลวงพ่อสุนนี่ดังมาก ท่านเป็นคนที่เป็นเจ้าตำรับลิงหนุมานอะไรพวกนี้นะครับ คุณสมบัติของเครื่องรางพวกลิงก็คือเรื่องอะไรเรื่องความขยันเรื่องความโอ้คาดแคล้วปลอดภัยเนี่ยนะเพราะว่าอะไรหนุมานฆ่าไม่ตายอยู่แล้ว นะมีความขยันงานการได้เยอะนะมีงานมีการเข้ามาเยอะแยะ นะครับนี่คือสิ่งที่ ที่เป็นเครื่องรางประเภทเนี้ยก็คือประเภทลิง นะครับ เขาบอกว่าลิงของหลวงพ่อสุนโอ้โหถ้าเป็นตัวที่แบบว่านะ ท่านยุคท่านปลุกเสกแล้วเป็นของแท้เนี่ยของดีราคาก็ไม่ถูก ราคาไม่ถูกเหมือนกันเหมือนกับเสือ เสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเนี่ย ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งตัวเสือตัวใหญ่ยิ่งมีราคาแพง นะยิ่งมีราคาแพง นะ นี่คือเขาเรียกว่า สิ่งที่มันเกิดมันมีที่บ้านของเพื่อนๆหรือเพื่อนๆไปเจอหรือเพื่อนๆไปพบอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนดูเป็นนะถ้าเพื่อนดูเป็นเพื่อนก็อาจจะโชคดีได้นะ เพราะสิ่งที่มันเป็นประเภทเครื่องรางเนี่ย นะโอ้โหเขาก็เล่นกันตลาดเขาเล่นกันนะคนสะสมคนที่มีเงินคนที่ มีกำลังทรัพย์เนี่ยเขาก็ซื้อหากันนะแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องด้วยอย่างเสือหลวงพ่อปานอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเจอของแท้ของดีจริงเนี่ยเพื่อนเอ้ยได้ตังค์แน่ นะขายง่ายซื้อง่ายสายถ้าดูเป็นอ่ะขายง่ายซื้อง่าย นะลิงเหมือนกันลิงหลวงพ่อสุนนี่ก็เหมือนกันถ้าเป็นนะถ้าใช่นะโอ้โหผมนี่ถือว่าโชคดี ผมบอกแล้วไงว่าคนเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เงินนะมันจะต้องมีทั้งบุญนะมีบุญ นะมีวาสนาที่ดี ถึงจะได้ครอบครองวัตถุมงคลอันมีค่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะ นะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพอมีเงินแล้วอยากจะได้อย่างที่ดังคิดมันไม่ได้อย่างนั้นนะเพื่อน นะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่บางทีเนี่ยคนที่ไม่มีเงินหรือว่ามีพอมีรายได้ประมาณกลางๆหรือพอเขาก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจอนะ ได้เจอในสิ่งที่ เป็นวัตถุมงคลนั้นล้ำค่าเนี่ย นะครับเช่นเช่นก็เหมือนกันอย่างคนจนเนี่ยทำไมมีเงินบางคนซื้อลอตเตอรี่ นะเยอะแยะไปหมดแต่บางคนซื้อแค่ใบเดียวมีเงินแค่แปดสิบบาทร้อยบาทเขาก็ยังถวยเป็นเศรษฐีได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ นี่คือโอกาสของคนนะ แต่ละว่าลอตเตอรี่มันคือการเสี่ยงโชคแต่ถ้า เป็นวัตถุมงคลเป็นพระเครื่องเป็นอะไรพวกนี้เป็น เครื่องรางของขลังพวกนี้ มันต้องใช้ความสามารถ เพื่อนๆเข้าใจไหมมันต้องใช้การเรียนรู้มันต้องรู้จักมันต้องดูเป็น นี่คือสิ่งสำคัญนี่คือความได้เปรียบ นะเป็นการ เขาเรียกว่าสร้างด้วยตัวเองได้ไง เราอยากเก่ง เราก็ต้องเรียนเยอะๆนะเราอยากเก่งเราก็ต้องเรียนเยอะๆเราต้องฝึกการดูให้มากๆดูคลิปครูบาอาจารย์ที่เขาออกมาแนะนำให้เราได้ดูได้รู้นี่เยอะๆเราถึงจะเก่ง ถูกไหมและที่สำคัญเราก็ต้องเลือกดูเฉพาะคนที่มัน ทำคลิปออกมาและน่าเชื่อถือและน่าดู ถูกไหมครับถ้าเมื่อไหร่ถ้าไปดูคลิปที่มันไม่ใช่มันดูแล้วเลอะเทอะเลอะเทอะก็นั่นก็ถ้าท่านไปจำในสิ่งที่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะติดสมองท่านติดตัวท่านไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย สุดท้ายท่านอาจจะไปเข้าใจในสิ่งที่ผิดก็ได้ เพราะอะไรถ้าพวกดูต้นแบบมันมาผิดไง ถูกไหมครับดูต้นแบบมันมาผิดมันก็จะทำให้เราเข้าใจผิดตลอดอ่ะนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น นะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาจะดูเวลาจะศึกษาอะไรเนี่ยนะเราก็ต้องเลือกดูเลือกศึกษา นะ แต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาดูช่องผมเนี่ยอย่างน้อยเพื่อนก็รู้จักแล้วพระผมเอามีสัพเพเหระเอามาทุกภาค เก่าใหม่เอามาผสมปนเปกันให้เพื่อนดูพิจารณาดู นะ คือพระที่ผมเอามาลงมีทั้งพระเก่าพระใหม่นะพระ ที่เป็นที่นิยมหรือเป็นพระที่มีพุทธคุณส่วนใหญ่ผมจะเอาเน้นไปเรื่องพุทธคุณการสร้างนะครับ แล้วก็เป็นพระ กรุบ้างตามที่เรา ไปเดินไปเจอหรือเข้าไปในห้องพระแล้วเจออะไรก็คิดคลิปคิดพอร์ตขึ้นมานะว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรให้เพื่อนๆได้รู้จักได้เห็นได้ดูกัน แล้วก็ให้ร่วมกันพิจารณาดูว่าเฮ้ยมันจริงมันใช่มันจะเป็นยังไงโอเคละอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าอย่างนี้คือพิมพ์พระอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันก็เป็นความภูมิใจของผมคนทำแล้วว่ามีเพื่อนเข้ามาดู นะครับ โอเคเพื่อนๆมาดูหนุมานตัวนี้กันตัวน้อยเดียวนะเป็นเป็นไม้อะเพื่อนดูดิ ผมก็ดูไม่เป็นหรอกนะแต่ผมดูจาก ศิลปะนะ ศิลปะและความเก่าของงานเนี่ยนะเพื่อนๆดู คือดูความเก่าของงานแล้วก็ดูศิลปะการแกะเออมันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความปราณีตอ่ะนะแกะออกมาได้แบบว่าเออนะดูดิ น่ารักดีอ่ะ น่ารักดี แต่ว่าจะเป็นของ เกจิท่านใดหรือว่า เป็นเกจิดังอย่างที่อยากตั้งใจอยากให้เป็นก็คือหลวงพ่อสุน หรือเปล่านั้นผมก็ไม่ทราบ เช่นเหมือนกับเพื่อนดูคลิปเสือเขี้ยวเสือเพื่อนอย่าลืมไปดูนะถ้าเพื่อนดูแล้วมัน มีความคิดเห็นยังไงเพื่อนเอาเอามาวันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนดูแล้วเพื่อนมีความคิดเห็นประการใดนะครับ นะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาแต่ผมดูจากงานดูจากเออดูจากศิลปะแล้วเนี่ยมันก็มี นะ เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนลิงนั่งกอดเข่าอ่ะ นะ ลิงนั่งกอดเขาด้วยกุศโลบายเนี่ยนะผมว่าเออแต่ละเกจิท่านก็ นะวิชาที่เรียนเนี่ยวิชาการเสกลิงเนี่ยอีกคนเสกเสือ นะเดี๋ยวต่อไปท่านจะดูว่ามีการเสกหมูด้วย เสกหมูด้วย นะ มันเป็นศิลปะที่แบบว่าแม่เกจิของเรานี่มันไม่ธรรมดานะ คือแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีความหมายของมันนะมีเดี๋ยวนี้วันนี้ไอ้ไหมเพื่อนดูนะเนี่ยมันได้ดูคลิปนั้นคลิปก่อนหน้าโน้นเป็นเสือนะเขี้ยวเสือนะถ้าเสือตัวนั้น นะครับ ถ้าเป็นของดีนะของแท้โอ้โหยิ่งก็ถูกหวยอีกเพื่อนเอ้ย นะ ตัวใหญ่ เขี้ยวใหญ่นะเพื่อนดูประมาณอย่างนี้ดีกว่านะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยผมให้ดูเห็นไหมเพื่อนดูดิ จับแล้วมันเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนั่งน่ารักดีไหม น่ารักดีน่ารักดี นะกำลังแบบเบาๆเป็นไม้แกะแต่ผมไม่รู้เลยว่าเป็นตัวไม้อะไรแล้วก็ ด้วยข้อมูลที่บางทีเราก็ ไปเจอมาเราก็เออเก็บมาดูแล้วก็รักษาไว้ นะครับสภาพเป็นอย่างนี้พิมพ์เป็นอย่างนี้ศิลปะอย่างเงี้ย มันเป็นของหลวงพ่อสุนหรือเปล่าถ้าใช่ก็ดีไปถ้าไม่ใช่ก็ไม่เสียใจนะดูเอาเป็นว่า เป็นวิทยาทานให้เราได้เรียนรู้ไป นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ